สำหรับคลิปนี้ครับค้าขายดีต้องมีเลขอะไร หลายท่านนั้นสงสัยหลายท่านนั้นสอบถามมาว่า จะค้าขายให้ดีวันนี้ค้าขายอยู่หรือเป็นเซลล์อยู่ จะใช้เลขอะไรดี เลขที่ผมแนะนำ นั่นก็ต้องเป็นเลขตระกูล6ครับตระกูล6ไม่ได้แปลว่า6ล้มไม่ได้แปลว่าพลิกผันแต่ตระกูล6เลข6นั้นคือการค้าขายเลข6คือดาวศุกร์ดาวศุกร์การค้าขายแต่ไม่ใช่6ทุกเลขจะใช้ได้ งั้น6อะไรที่ดีไปฟังดังนี้ครับ เลข6ที่ผมแนะนำเนี่ยเลขแรกเลยที่ผมแนะนำคือ64 64ทำไมแนะนำ6446ใช้ได้หมดเลยนะ6446คือดาวศุกร์6คือดาวศุกร์4คือดาวพุธ6กับ4เป็นคู่ธาตุน้ำ ดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำกันซึ่งมีลีลามีจังหวะเหมือนกันแล้วส่งเสริมซึ่งกันและกัน6กับ4คู่ธาตุน้ำส่งเสริมซึ่งกันและกันครับและ4คือการเจรจาการพูด6คือการค้าขายคือการเงินคือความรักดังนั้นเมื่อพูดแล้วเกิดเงินพูดแล้วเกิดความรักพูดแล้วค้าขายสำเร็จจะไม่พูดได้อย่างไรดังนั้น6446เหมาะกับใครเหมาะกับคนค้าขายทุกประเภทโดยเฉพาะคนค้าขายที่ต้องพูดต้องติดต่อประสานงานรวมไปถึงเซลล์ที่ต้องไปติดต่องานด้วย6446ต้องใช้ เลขอะไรอีกเลขที่2 66 66บางท่านบอกโอ้ไปนึกถึงหนังฝรั่ง666เป็นเลขปีศาจเลขซาตานหรือไม่พูดแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจครับ66เนี่ยมันคือเลขที่เป็นดาวศุกร์คู่ดาวศุกร์2ดวงมันต้องสว่างกว่าดาวศุกร์ดวงเดียว ดาวศุกร์2ดวงดีไหมดีแต่อย่าลืมว่าศุกร์นั้นคือโลกิยะสุขคือโลกิยะนั่นคือความสุขโลกิยะ สุขนั้นดีคือการค้าขาย ค้าขายคล่อง66สนุกสนานสุดๆดังนั้นใครใช้เลข66ใช้การค้าขายได้ใช้การเกี่ยวกับการค้าขายต่างๆนะครับขายได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะของสวยงามของที่คนใช้แล้วมีความสุขอาหารการกินก็ใช้ได้เครื่องประดับน้ำหอมใช้ได้ของสะสมที่คนสนุกโอ้โหรู้สึกมีความสุขสามารถใช้ได้แต่66ให้พึงระวังเรื่องอะไรนิดเดียวนิดเดียวระวังตนเองคือระวังกิเลสครอบงำต้องบอกว่าธาตุมารเข้าแทรกอันนี้ต้องระวัง66ต้องระวังเรื่องนี้ครับเพราะว่าอะไรมันสุขเกินไปมันสนุกเกินไปไงมันคุมไม่ได้นั้น666เนี่ยฝรั่งถึงบอกว่ามันเป็นเลขของซาตานเลขปีศาจเพราะมันทำให้คนนั้นไปอยู่กับอบายมุขไงไปอยู่กับเขาเรียกอะไรไปอยู่กับโลกิยะสุขมากเกินไปมันไม่ใช่อบายมุขมันติดกับกิเลสมากเกินไปดังนั้นเนี่ย66ระวังการติดในกิเลสตนเองครับแต่66ใช้ได้นะ แต่ต้องมีคุณธรรมที่เข้มแข็งคุมให้ได้อย่าให้ไปติดสุขสังเกตว่าเลข66มักจะไปอยู่กับอะไรพวกสถานบันเทิงอะไรที่มันมอมเมาคนน่ะ แต่มันไม่ขนาดราหูนะนั้น ถ้าคุมตัวเองได้ไม่ติดกับสุขไม่ติดกับกิเลสตนเองมากไป66ใช้ได้ นะครับควรใช้ในการค้าขายเลขอะไรอีก61ไง61คู่สมพลอาทิตย์เลข1 6ก็คือดาวศุกร์อาทิตย์กับศุกร์คือคู่สมพลกำลังดาวฤกษ์ เพราะว่ากำลังของดาวทั้งสองดวงนั้นรวมกันแล้วได้27กำลังดาวฤกษ์ ทำให้สองดวงนี้สว่างสดใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นั่นเพราะอะไรเพราะว่าอาทิตย์ก็สว่างดาวศุกร์ก็สว่างครับ สองดวงนี้มันส่งเสริมกันใครใช้แล้วดีทั้งสิ้นแต่ให้ใช้กับของที่ซื้อมาขายไปเร็วๆคล่องๆอย่าใช้กับของที่มันต้องมา เรียกว่าอะไรล่ะกักเก็บอยู่นานนะไม่ควรสต็อกของนาน เพราะอะไรเพราะว่าคู่สมพลคู่นี้นะให้ระวังนิดนึงว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยมีกาลีคือดาวศุกร์ดังนั้นอย่าอยู่ด้วยกันนานให้เป็นของที่มาแล้วขายเร็วถ้ามาแล้วขายเร็วเนี่ยขายใช้61ได้พวกขายอาหารเนี่ยมาแล้วขายเร็วเพราะท่านเก็บนานไม่ได้เก็บนานมันบูดถูกต้องป่ะก็ใช้ของที่มันมาแล้วขายเร็วครับสามารถทำได้61 6อื่นๆใช้ได้ไหม6อื่นใช้ได้เช่น69 69ใช้ได้ครับเพราะว่าอะไร9คือเกตเกตคือการเสริมเพิ่มพลังอยู่ที่ไหนเนี่ยเสริมดาวนั้นให้เด่นให้แรงยิ่งขึ้น6กับ9อยู่ด้วยกันได้ขายได้ทุกอย่างที่จะขายรวมไปถึงเครื่องรางของขลังใช้69ก็ได้เช่นกัน65ก็ใช้ได้นะอย่าลืม5ดาวพฤหัสบดีนั้นคือครูของมนุษย์และเทพ6นั้นคือครูของเหล่าอสูรนั้นอยู่ด้วยกันในครูสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยพลังสุดๆนะครับ65เนี่ยใช้ได้การขายที่มีหลักการขายที่มีวิชาการรองรับขายที่มีเหตุมีผลใช้65ขายอะไรที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือ ใช้65สามารถทำได้6556เนี่ยทำได้ งั้น6ที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่แนะนำเช่น6226เลขที่คนนิยมเหลือเกินแต่ผมไม่แนะนำนั่นเพราะอะไร62ในคู่สำรวย คู่สำรวยคืออะไรมันแบบโอ้มันมีความสุขแต่มันสุขกับการช็อประวังครับ ต้องบอกว่าขายมาได้เท่านี้ใช้ไปเท่านี้เนี่ยมันเกินกว่ากัน6226เนี่ยเป็นคู่ต้องพึงระวังเพราะเจ้าของเบอร์เนี่ยไม่ค่อยรู้ตัวจะมีความสุขติดสุขกับการใช้เงินจ่ายเช่นสมมุติเปิดร้านกาแฟเนี่ยแต่งหรูหราเกินไปสุดท้ายรายได้ไม่เท่ากับรายจ่ายที่จ่ายออกไปกับการแต่งร้านการลงทุนเกินตัวสุดท้ายพวกนี้ติดกับสุขมากจะเจ๊งนะ6226ให้พึงระวังนะครับเลขนี้ไม่ควรใช้ติดกัน6226ผมไม่แนะนำยกเว้นท่านแบบโอ้โหแบบอยากเสพสุขนั่นอีกเรื่องหนึ่ง67ไม่ควรใช้เลยเพราะอะไร67คู่วิวาทะเป็นคู่ศัตรูกันดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูห้ามมาอยู่คู่กันคู่กันมันก็ขัดแย้งไปหมดลองนึกคู่ศัตรูอยู่ด้วยกันพูดวิวาทะพูดกันแล้วก็ไม่ถูกปากไม่ถูกคอท่านค้าขายท่านคุยไม่ถูกคอควรใช้ไหมล่ะบางท่านบอกเอางี้ได้ไหม ใช้ขายที่ดินขายของเก่าได้ไหมล่ะเพราะว่าดาวเสาร์เลข7คือของเก่าคือที่ดินคืออสังหาผมบอกแบบนี้ท่านใช้64ไม่ดีกว่าหรือใช้65ไม่เข้าท่ากว่าเหรองั้น67ไม่ควรใช้ไม่แนะนำ68ทำได้ไหม68พึงระวังมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ระวังอิทธิพลราหูนั้นแรงนะเพราะว่า8คือดาวราหูดาวราหูนี่ก็จะเป็นเรื่องความลุ่มหลงเรื่องอบายมุขธุรกิจสีเทานั้น68คนทั่วๆไปค้าขายธรรมดานะไม่ควรใช้คนขายออนไลน์พอใช้ได้แต่พึงระวังหน่อย นะครับระวังกันถูกโกงระวังเราอย่าไปโกงเขาด้วย68เนี่ยคนที่ใช้ธุรกิจกลางคืนเนี่ยพอใช้ได้แต่ว่าคนค้าขายทั่วไปผมก็ยังไม่เห็นด้วยคนค้าขายกับต่างชาติก็พอใช้ได้แต่รวมๆแล้วไม่แนะนำ60ทำไมไม่แนะนำเพราะ0นั้นคือดาวมฤตยูคือความแปรเปลี่ยนขออภัยเสียงเพี้ยนคือความแปรเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนดังนั้น6กับ0อยู่ด้วยกันงั้นมันจะมีช่วงที่ดีและช่วงที่หล่นมันจะ control ยากดังนั้น60ผมไม่แนะนำเลยนะครับดาวอะไรคู่มฤตยูเนี่ย control ยากบางท่านจะบอกว่าอ้าวมฤตยูก็ส่งผลเหมือนเกตไม่ใช่เหรอส่งเสริมเพิ่มกำลังเป็นดาวตัวกระตุ้นปฏิกิริยาแต่ถามว่าปฏิกิริยาที่คุมไม่ได้อะอยากใช้ไหมล่ะ แม้แรงแต่ไม่รู้แรงทางไหนนะขึ้นหรือลงดังนั้นนี่คือดาวทั้งหมดครับที่เกี่ยวกับการค้าขายที่ผมแนะนำในวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์และเป็นสิ่งดีๆที่นำมาฝากในวันนี้พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ